สบายดีพี่น้อง มานั่งพี่นั่งพี่น้องเบิ่งไว้ ทุจ้าป้าลุง ทุจ้าเร็ว ลุง กินน้ำปั้นน้องก๊อฟเด้อ ซึ่งกะซื้อมะพร้าวพี่น้องมาจากฮันค้าซื้อพร้าวสองหน่วย นี่ สิมาเฮ็ดน้ำหวานอันแม่น้ำหวานพี่น้องว่าพิษ เฮ็ดน้ำแกงกับปุ้นน้ำกะทิ วันเกิดน้องก๊อฟเมื่ออื่นวันที่สิบแปดเดือนสิบ มีตำมี่แล้วพี่น้องซื้อมากิน จะรีวิวแล้ว แล้วก็ได้เสื้อ เสื้อกันหนาวน้องก๊อฟพี่น้อง สองชุด เป็นเป็นเสื้อ งามบ่พี่น้องเสื้อกันหนาวเสื้อแพรลาว เสื้อของคนลาวพี่น้อง ซึ่งเอาแบบว่าบ่มีซิปพี่น้องอะ เอาแบบบ่มีซิปถ้ามีซิปแล้วมันแตกไว เด้เสื้อกันหนาวเพราะว่าเพิ่นบ่มีเสื้อกันหนาว มีส่งนำได้พี่น้องชุดละร้อยส่งนี่ ยาวแห้งพี่น้องเลยส่ง ขาปะก็ยาวนะ ส่งนี่ขายาวพี่น้อง ส่ง ส่งยาว อันนี้ลองอยู่ฮานแล้วนี่ เอามาเบิ่งกัน อย่าว่าสีเอาสีบัวกับสีแดง มีการ์ตูนผู้หญิงไงพี่น้องไง แต่เพลงเป็นสีบัวของผู้หญิงบริอะ อันนี้สีอย่างสีแดงบอกด้วยว่าสีอย่างอันนี้ แดงกับแม่นแดงแท้บัวกับแม่นบัวแท้นะพี่น้องคล้ายๆกับบัวแก่บะ บัวอ่อนนั่นแหละ ว่าสีเอาอยู่เพิ่น เพิ่นเป็นผู้ชายก็เลยเอาสีนี้ซะ แล้วก็ของทาของเฮา ซึ่งกะ ซื้ออัน เครื่องสำอางของจีนมาทาค่ะ หน้าแห้งดำเดี๋ยวเอ้ยซื้อบ่ถึกมันแพ้ ก็เลยซื้อเอาเลโอกลางคืนมาทากับกลางเว้น กลางเว้นแล้วแหละซื้อเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้เอาเอาลีโอกลางคืนมาทานำพี่น้อง ให้มันรุ่งหน้า กับอายุเฮากับแก่หลายแล้วพี่น้อง พี่น้อง สูตรกลางคืน หน้าตึง ขวดน้อยๆขายอยู่ลาวสองร้อยเพื่อพี่น้องแพงเลยนี่ เราดีออกกลางคืน นี่ก็เสื้อน้องก๊อบ ใส่ วันเกิดมืออื่น งามเอื้อยก็ได้แล้ว สีแดงขึ้นมักสีแดงพี่น้องเอ้ยตอบเก็บ อันนี้แหละ เครื่องของแม่บโซ่ดอกพี่น้องเป็นความลับตัวนี้ เป็นเสื้อชั้นในของผู้หญิง
แม่
ตัวนี้แหละพี่น้องเอาไปหันค้า มาไม่ดุแน่ น้ำปั้น ถูกทางพี่เด้อพี่น้องเด้อมาได้จ้า
ตา
ตำข้าวเปียกได้จ้า ตำตะเปียกได้จ้า
ตา เปีย
ตำข้าวเปียกได้จ้า
เปีย
อืม มื่อนั้นตำซื้อมาเซฟพี่น้องเอ้ย เป็นผู้ชายตำเป็นผัวเราตำเซฟกว่าเมียเราตำอีกน้อง อืม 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 เห็นแต่หัวลาย เห็นแต่หัวลาย อืม เมื่ออื่นแหละ สิไปสั่งขนมจีนไว้ นะครับไปสั่งเค้กไว้ หมูเบาเขียวมาดินน้ำพี่น้อง
แม่ควาย แม่
ก็เลยเช็ดข้าวปุ้น หับแขก มาร่วมงานวันเกิดน้องก๊อฟ สิบอกน้องแต๋วน้องพันธุ์มานำพี่น้อง อืม
น้ำกับ
<laughs> งามแบบ งามแบบ หืม หมักแห้งพี่น้อง เสื้อไปกายนี่ใหญ่อะ แขนกายก็เสื้อ ปีนี้ก็เลยซื้อสองชุดให้ ไม่ได้ซื้ออีกนั่นแหละ
ละ
อากาศหนาวแล้ว แล้วเที่ยงมันพี่น้อง สตอจะอ้อมไปกินแกงละไม้ ถ้าไปซื้อเครื่อง น้องต่ายยังพอละเลิกโรงเรียนเด้อพี่น้อง น้ำปั่นก็แซ่บแซ่บพี่น้อง เออได้คุยเจ้า เจ้ามาหามหาคุยกิน แม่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  เฮ้ย เฮ้ยคุยชนได้ไหมไหม มาไหม มามามา เออคุยเหรอมา มาไหมมาไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาไหม หมู่สไตล์มาเอิญน้อง แม่มาเลิกโรงเรียนมา กินผู้เดียวก็บ่แซ่บ กอบบ่มาป่วนก็บ่แซ่บน้องเอ้ย อากาศหนาว กินเนี่ยเผ็ดๆใส่ก็มีแห้ง แซ่บ เอาแป้งให้แป้งให้หน่อย อื่นจะสั่ง ปุ้นไว้ปุ้นบีบ ถ้าบ่สั่งหรอก ยานบ่พอ
แก ด้วย
อืม อืม ถ้าแกะมะพร้าวเนาะมันจะแกะได้ อืม
มาม่า เดียว แม่
มาแกะได้
ไหน
อืม อืม ลูกจ่ายแล้ว คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้าคลิปนี้ก็ว่าสบายดี รู้จ้าเด้อ บ๊ายบาย
บาย
อืม